สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาที่ตลาดมีสุข ที่พระรามสองนะครับท่านพาพี่ๆเพื่อนน้องท่านมาดูว่ามีอะไรน่ากินน่าสนใจมั่งครับท่าน แต่ผมบอกเลยว่าแน่นอนครับอร่อยทุกเจ้าครับท่าน เพราะตลาดนี้คนก็เยอะพลุ่งพล่านพอสมควรครับที่ตลาด ที่ตลาดนี้ที่พระรามสองนะครับท่าน ผมมากินสองครั้งแล้วครับท่านครั้งแรกผมมาที่มาหาญาติผมที่อยู่โรงพยาบาลครับ ครั้งที่สองผมก็เดินเข้ามา เมื่อกี้นี่เองครับ มากินข้าวก่อนค่อย ถ่ายให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านดูครับดูสิครับของทุกอย่างน่ากิน ทั้งนั้นเลยนะครับท่าน โอ้โหครับ ผมก็เริ่มจะเยอะขึ้นแล้วนะครับนี่นี่ก็ประมาณสักสี่โมงกว่าๆเกือบจะห้าโมงเย็นอยู่แล้วครับท่าน นี่แหละคนเริ่มจะเลิกงานกันแล้วก็เลย มีคนเยอะแยะเข้ามาแล้วครับท่านสุดยอดเลยครับแบบนี้ครับหายากมากนะครับ ที่มีของกินของ ขายเยอะแยะขนาดนี้ครับ กว่าจะได้มาครับโอ้โห ผมมาทางทางไกลอยู่นะครับผมอยู่ที่ นครปฐมครับ ที่แรกอยู่ที่นครปฐมก็ตีเข้ามาครับ ที่ผมพักจริงอยู่เยาวราชครับท่านดูสิครับ ผักสวยๆทั้งนั้นเลยครับอือหือของกินของใช้เยอะแยะไปหมด มีทุกอย่างเลยนะครับท่าน พี่พี่เพื่อนๆน้องๆท่านครับที่อยู่ใกล้แถวนี้นะครับเดินเข้ามาดูเลยนะครับ ว่าเป็นไงมั่ง เสื้อผ้าก็มีนะครับแต่อยู่ข้างหน้านู่นครับเดี๋ยวผมจะเดินไปดูเรื่อง รอบๆใกล้ๆเลยครับว่าจะเป็นยังไงมั่งครับ ของกินของใช้ก็เยอะครับ เสื้อผ้าก็มีเหมือนกันนะครับเนี่ยทุกอย่างเลย มีหมดทุกอย่างเลยครับท่าน เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตีโค้งกลับมาก็จะออกไปข้างนอก เหมือนถนนใหญ่นะครับคือถนนพระรามสองนะครับท่าน นี่ครับเดินไปดูก่อนว่ามีอะไรมั่ง พี่ๆเพื่อนน้องครับ ดูเลยนะครับว่า บางคนก็จะเก็บร้านแล้วครับท่าน บางคน เพราะว่าบางเจ้านี่ก็จะ แถวนี้ก็จะเปิดร้านประมาณสัก สิบเอ็ดโมงหรือไงนี่ครับท่านเท่าที่ผมสังเกตดูครับ เพราะผมมาวันนั้น สามโมงเช้านี่ยังไม่ค่อยมีคนตั้งร้านเลยครับ พอสิบเอ็ดโมงลงมาจะมาหากินข้าวครับตอนที่มาโรงพยาบาลหาญาติผมนั้น มีแล้วครับเต็มเลยครับท่านดูสิครับเนี่ย ทุกอย่าง โอเคเลยนะครับ เดินต่อไปครับไปดูนะครับว่ามีอะไรมั่งครับทางนี้ครับ เมื่อกี้ผมเข้าอีกทางหนึ่งจะออกอีกทางหนึ่งแล้วนะครับเนี่ยเออเดินมานะครับ ให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านดูครับเดินเข้ามาจับจ่ายซื้อใช้สอยได้สบายๆเลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ไม่แพงครับแต่ละอย่างดูสิครับราคา ผมจะซูมเข้าไปให้ดูครับ ราคายี่สิบบาท ยี่สิบบาทสิบบาทก็มีครับท่านดูสิครับ ของทุกอย่างมีหมดครับ ผัก ทุกอย่างมีหมดครับท่าน นงมะนาวก็มีครับ นี่ครับเดินเข้ามาอีกแล้วใกล้ๆแล้วครับ ก็จะออกนอกข้างนอกไปแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับ อือหือ เสื้อผ้าก็มีสวยๆครับรองเท้าก็มีนะครับอยู่ฝั่งโน้นครับอีกด้านหนึ่งครับ ไปดูเขาเดินอยู่ตรงกลางพอดีครับ คนก็ยังเดินเข้ามาเยอะ เรื่อยๆอยู่เลยครับดูสิครับขนม แบบนี้น่ากินไหม น่ากินนะครับขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านเข้ามาเดินดูเดินชมเดิน จับจ่ายซื้อของที่สบายๆเลยนะครับ ดูสิครับผลไม้มีทุกอย่างครับชมพู่ หรือว่า มีครับ อยู่ด้านนอกครับเนี่ยด้านนอกถนนนะครับนี่ นี่ครับด้านนอกครับเยอะเหมือนกันนะครับคนเราเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย คือด้านนอกครับ เดินออกมาข้างนอกครับ นี่ครับกุ้งตัวตัวเบลอเบล่าเลยครับลูกชิ้นอย่างนี้ครับ นี่แล้วเขาขนมต่างๆนะครับ โอ้โหผลไม้อะไรก็มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เดินไปดูฝั่งนี้อีกนิดหนึ่งครับ ดูเป็นไงบ้าง จะข้ามไปฝั่งนู้นเป็นไงบ้างครับมีอะไรมั่งไหมเยอะไหมนี่เลยครับ พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านมาเดินมาชมมาเที่ยวนะครับท่านถ้าอยู่ที่แถว แถวพระรามสองนะครับท่านจะรู้เลยว่าตรงนี้อยู่ที่ตรงไหนครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่าน มาดูเลยนะครับ